มีการเปิดเรื่องแบบ ทำให้เรานึกถึงผีในหนังเรื่องสวยรับไส้หน่อยที่เป็นตัวดำๆอะ สิ่งที่เรารู้สึกได้คือ เอ็ม วี มีความแบบ
บี เค บิ๊กกิต
สวัสดีครับพบกับช่อง Big K Big K Channel ซึ่งวันนี้นะครับบิ๊กก็จะมา reaction เพลงของ Net Idol อ่าเรียกว่ายูทูบเบอร์ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่ดังมากๆนะครับ ก็คือพี่ Big Mick Mouse หรือก็คือพี่มิกเฉลิมศรีนั่นเองนะครับผม ซึ่งพี่มิกนะครับก็ออกเพลงที่มีชื่อว่าเพื่อนไม่ไหว แน่นอนครับว่าตอนช่วงที่มีการปล่อย teaser มีการปล่อยอ่า intro ไปก็มีประเด็นเรื่องของดราม่าเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยว่าอ่ามีทำนองที่ตรงกับเพลงเพลงหนึ่งมีแนวเพลงที่ตรงกับศิลปินสองท่านอ่าตัวเรื่องหรือ choreograph คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็มีดราม่าว่าอ่ะจะไม่มีการที่จะลงเพลงเกิดขึ้นนะ แต่ว่าวันนี้ก็มีการที่ลงเพลงเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยแบบโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาฟังเขาดีกว่าว่า เพลงที่เขาร้อง แนวเพลงที่เขาชอบ แล้วก็สิ่งที่เขาเรียบเรียงจากแรงบันดาลใจของศิลปินเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ <laughs> อ่า โอ้ โอ้โห มีการเปิดเรื่องแบบ หนัง ผีนิดนึง อืม ชอบความหมวกข้างหลังมาก อืม ดนตรีแบบมีความแบบดิบๆนิดนึงอ่ะ อืม ความฆาตกรรม อุ้ย ขนลุก อืม ทำให้เรานึกถึงผีในหนังเรื่องสวยรับไส้หน่อยที่เป็นตัวดำๆอะ <laughs> แต่ไฮแฟชั่นอยู่นะ
รู้ว่าเธอสุขใจที่อยู่กับฉัน
อืม
และในทุกคืนทุกวันเธอบอกฝันดี เธอชอบกินอะไรเธอบอกกับฉัน
ชุดมีความยั่วเพศมาก
หลงคิดเป็นคนสำคัญจนเพลอใจ
คืออะไรอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งเธอชอบใครที่ไม่ใช่
เหมือนเอาผู้ชายมาทรมานเป็นทาสอย่างเงี้ยเหรอ
ฉัน จะให้ยินดีแบบนั้นคงทำไม่ไหว
อืม
อะไรที่เธอชอบฉันอยากให้เป็นฉัน เฝ้ารอทุกคืนทุกวันให้เธอพันใจ และแล้
พูดแต่เพลงพอนะ
วเธอบอกว่าอยากมีกันไปตลอดอย่าหายไปไหน
เหมือนจับผู้ชายมาทรมานอะไรเงี้ย
สุดท้ายเธอบอก เพื่อนกันแบบนี้ก็ ดีออกยืดยาวจะตายไป
สวยนะ
เป็นคนดีให้ตายเธอก็ไม่มีวันมารัก
เสียงดีนะ
คือความรัก
ถ้ามองข้ามอย่างเงี้ย
เพื่อนกันคง
แนวเพลงมีความแบบดิบๆอะเหมือนเนื้อตะเกียเลย
ดีแต่ไม่
มีความดิบๆมีความแบบ
หัวใจคงเป็นเพื่อนให้ไม่ไหวแล้วคนแบบไหน ที่เธอรัก
ชอบการแบบถ่ายถ่ายเป็นวิดีโอแบบตะเกีย
F H E R O ก็เธอมันลื่นแบบไม่ต้องพึ่งออยเธอคุยกับฉันและคุยกับใครอีกครึ่งซอย status
สำหรับเราชอบอารมณ์ของ เอ็ม วี นะ
ขึ้นคอยแต่ไม่กด
อารมณ์ของ เอ็ม วี
มันน้อยขึ้นดอยและแต่น้อยความสัมพันธ์เลื่อนล่องอยากเป็นช่องมากกว่าเพื่อนแต่เธอไม่ยอมเลื่อนช่องตอนอยู่ด้วยกันก็ใช้ถุงยางเกลี้ยงห้องเสร็จแล้วก็บอกเพื่อนกัน
ของเพลง
เพื่อนพง
เหมือนผู้ชายแบบ ไม่ได้อยากอยู่กับเราแต่จับเขามาเหมือนแบบ อยู่เป็นทาสไปเลยอย่างเงี้ย ฉากงานแต่งหนึ่ง อ่า
และแล้
เปิดปากแล้วจ้า
เธอบอก
อ่าแต่งงาน
ว่าอยากมีกันไปตลอดอย่าหายไป
ชอบท่านั่งอ่ะท่านั่งสวยมาก
สุดท้ายเธอบอก เพื่อนกันแบบนี้ก็ดีออกยืดยาวจะตายไป
เอ้า
เป็นคนดีให้ตายเธอก็ไม่มีวันมารักที่ทุ่มไปคือความรักให้เป็นเพื่อนกันคงไม่ไหวดีที่แปลว่าดีแต่ไม่มีวันได้หัวใจคงเป็นเพื่อนให้ไม่ไหวแล้วคน
อย่าบอกนะว่า
ว่าที่เธอ
ว่าจริงๆคือเป็น ไม่ไม่เป็นผีมาโดยตลอดอะ หรือยังไง เอ้า อ่า โอ้โห ว้าว อื้อหือ ปวดจริงตอนจบ อืม ต้องให้ อืม เมื่อยไหมนะครั้งหน้าจะ เย่ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงเพื่อนไม่ไหวนะครับส่วนตัวบิ๊กมองข้ามเรื่องดราม่านะเรื่องของ intro เรื่องของเพลงเรื่องของแนวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือ สิ่งที่เรารู้สึกได้คือ เอ็ม วี มีความแบบมีความดิบอารมณ์มีความ dark มีสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาชอบเรื่องของการแต่งตัวหรือการเล่าเรื่องก็ทำได้มีความแบบดิบมีความแบบ มัน deep deep ในอารมณ์หรือ deep deep ในใจอ่ะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ชอบ look ที่ออกมาครับ look ที่ออกมามันมีความสวยมันมีความ feeling แบบ เอ็ม วี แบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ชื่นชอบครับคิดว่าถ้าเรามองข้ามเรื่องดราม่าหรือแบบไม่ได้มีดราม่าอะไรเงี้ยก็เป็นเพลงเพลงที่ดีแล้วก็เป็นเพลงที่คิดว่าเขาตั้งใจทำแบบอย่างถึงที่สุดครับ แต่ไม่ว่าจะไงครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่ก็จะทำคลิปดีๆตอนนี้ต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย